สนับสนุนโดย
V Skin Care Expert Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Happy birthday to me เป่ายังไงดีล่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ One Day Special วันนี้เรียกว่า special มากทีเดียว เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดรถเมล์มาเมื่อวานนี้นะคะ ทีมงานเราก็เลยใจดีมากๆ ปีนี้ให้ของขวัญวันเกิดเป็นเทียนหกเล่มนี้ค่ะ แบบสวยงาม วันนี้ One Day Special ของเรามากันใจกลางเมืองเลยค่ะ สุขุมวิท สามสิบเอ็ด ซอยนี้เรียกว่าซอยสวัสดีนะคะก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่เรียกว่ามีของแต่งบ้านเก๋ๆเยอะมากแล้วก็หลายร้าน หนึ่งในร้านที่วันนี้เราอยากมามากเพราะเราอยากซื้อของกลับบ้านก็คือร้านเทียนนี่แหละค่ะ ร้านชันบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องพามาหาธุรกิจของคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีไอเดียเก๋ๆต่อยอดธุรกิจจากที่บ้านเคยทำมาแล้ว กลายเป็นแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกมาเป็นของเก๋ๆน่ารักน่าสนใจ อย่างที่นี่ร้านแรกที่เราพามานะคะ จะบอกว่าที่นี่คือใหม่มากไม่เคยมาต้องถามเจ้าของร้านกัน สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
มาค่ะคุณต๊อบคุณเอ็มนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลย อย่างที่เราบอกไปว่าต่อยอดธุรกิจเรียกว่าเป็นของครอบครัวมาก่อนถูกต้องไหมคะ ครอบครัวทำเทียนเป็นแบบว่ารายใหญ่ในประเทศไทยเลย
ก็ว่างั้นก็ได้ก็เก่าแก่เหมือนกันครับใช่ตั้งแต่รุ่นอากงอะไรเงี้ย
เก่าแก่เลยใช่ปะคะ โอ้กี่ปีแล้วคะที่บ้านทำ
น่าจะประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะที่เป็นโรงงานขึ้นมา
ว้าว ทำไมถึงเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราจะเอามาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นดีไซน์อะไรที่มันใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปโรงงานกับเอ็มอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นแบบเทียนรุ่นเก่าๆที่ไม่ได้ขายในเมืองไทยแล้วหรือว่าขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็คิดขึ้นมาแบบเอามาใส่สีสวยๆให้มันร่วมสมัยแล้วมาขายอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ อ่าฮะดัดแปลงรูปทรงต่างๆให้ไม่ใช่เป็นเป็นแค่แบบแท่งเทียนตรงๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
ใช่
ค่ะ
คอนเซปต์ของทางแบรนด์จริงๆตั้งใจให้เป็นแบบไหนคะ
ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นการเอาสิ่งที่ดีอยู่แล้วเอามาเปลี่ยนแล้วก็ปรับให้มันเข้าสมัยมากขึ้นนะคะก็จะเห็นที่ชัดๆเลยคือในเรื่องของสี
อือหือ อืม
แล้วก็รูปทรงเนี่ยเราก็เลือกสิ่งที่มันจะเข้ากับเกือบเกือบทุกคนได้
ค่ะ
ค่ะ อย่างตัวแพคเกจจิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างนอกอะเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าข้างในอะคือมีสิ่งที่ทุกคนอะสามารถเอามาใช้เพื่อสื่อสารทางอารมณ์หรือว่านิสัยอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านก็จะสามารถเลือกสีเทียนที่ตัวเองอะอยากเอาไปแต่งที่บ้านได้เอง
อืม
สามารถที่จะ mix and match เองได้ค่ะ
อ่าพูดอย่างนี้อยากจะพาไปหยิบจับให้เห็นแบบว่าแต่ละชิ้นที่นี่ว่าน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวให้คุณเอ็มกับคุณต๊อบพาเดินดูนิดนึงเนาะเออ
ได้เลยค่ะ
คือก่อนหน้าที่จะเริ่มมีไอเดียว่าเราจะมาทำแบบธุรกิจสร้างแบรนด์ต่างๆขึ้นมาเป็นแบบของรุ่นหลังรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันมีความคิดแบบผุดขึ้นมายังไงอะ
เราไปเห็นที่โรงงานเรารู้สึกว่าเสียดายตรงที่แบบจริงๆแล้วเทียนพวกเนี้ยเราไม่เห็นในเมืองไทยเลย บางคนเนี่ยเราเริ่มเห็นเริ่มไปซื้อเทียนจากเมืองนอกมาใช้ เราก็เลยอยากให้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าไทยก็มีเทียนที่มีคุณภาพใช่ไม่แพ้เขา
ดีๆเนาะเออ
แล้วก็เราอยากจะให้มันมันเป็นอะไรที่อินเตอร์อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ยนี่ของไทยเหรอ
อืม
อย่างนั้นนะ
มีแบบไหนที่ขายดีบ้างคะยอดนิยมของที่ร้าน
เทียนที่ตอนนี้นิยมที่สุดนะคะจะเป็นเทียน taper ค่ะ เพราะว่าเทียน taper เนี่ยมันสามารถเอามาดัดเป็นรูปทรงได้เยอะ ก็จะเป็นพวกเทียนดัดพวกนี้ค่ะ
ออกเป็นรูปเป็นร่างแบบนี่้อ๋อ
ใช ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามาแล้วเราสั่งแบบดัดอย่างนี้ราคาจะต่างกับแบบแท่งปกตินะคะ
อ๋อก็จะมีค่าบริการดัดเทียนนะคะเพิ่มสามสิบบาทต่อแท่งค่ะ
อ๋อ คิดว่าแบบหลังจากนี้ไปธุรกิจเราจะไปทางไหนอีกเราจะต่อยอดอะไรเพิ่มเติมไปอีกบ้างไหมคะ
ด้วยความที่เราอยากจะนำเสนอเรื่องของเทียน ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมี accessory ที่เกี่ยวกับเทียนทุกอย่างอะค่ะ
เชิงเทียน
ก็คืออย่างเช่นเชิงเทียนค่ะ แล้วก็มีที่จุดเทียนนะคะ เป็นที่จุดเทียนไฟฟ้า เราสามารถใช้ไฟบ้านชาร์จได้
อุ๊ย
ค่ะ มันจะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแก๊สอะค่ะ ก็คือสามารถชาร์จใช้ได้เรื่อย
อ๋อ ดีไม่ต้องมาใช้แบบไอเหมือนไฟแช็กแช็กแช็กแบบนั้นอืม
ๆใช่ใช่ มันก็อาจจะแบบช่วยในเรื่องของแบบความ sustainable ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
มีอุปกรณ์แบบนี้แล้วก็มีพวกแบบเชิงเทียนต่างๆนี้ก็คือเอาง่ายๆเหมือนเป็นแบบมาซื้อของแต่งบ้านกันเลยทีเดียวอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากธุรกิจของที่บ้านของที่ร้านหน่อยค่ะ
อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ลองเข้ามาดูเทียนแล้วก็ accessory ต่างๆของที่ร้านได้เลยนะคะ
แวะมาคุณผู้ชมมันน่ารักจริงๆใครที่อยากทำธุรกิจก็ลองดูค่ะอย่างน้อยๆคนรุ่นใหม่อย่างนี้เห็นไหมเราก็มาต่อยอดธุรกิจจากสิ่งที่มีอยู่ให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญก็คือธุรกิจครอบครัวจะได้แบบไปต่อได้ด้วยอย่างนี้เนาะเออวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะช้อปปิ้งเดี๋ยวจะต้องช้อปปิ้งซื้อของกลับบ้านแต่ในระหว่างนี้เดี๋ยวแอบไปนั่งดูข้างๆนิดนึงว่าเป็นยังไงค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำหอมวิเวียน หอมติดทนจริงๆ แพนคอนเฟิร์ม
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
กลับมาอยู่กับ One Day Special กันต่อนะคะ เบรกนี้ต้องบอกว่าเราจะพามาดูแบบร้านข้างๆ ชื่อ Popper Bar ค่ะ น่ารักน่ารักเก๋ๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศมีที่นั่งข้างนอกแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าช่วงเย็นๆนี่คือจะดีมาก พี่สาวของเราค่ะวันนี้แวะเวียนมาทำงานแถวแถวสุขุมวิทพอดี คุยกันอยู่บ่อยๆ เรียกมาเลยจะบอกว่าเออรถเมล์มีร้านนั่งชิลๆอยากจะชวนมานั่งแบบชิลๆด้วยกันหน่อยก็เลยเรียกมานะจ๊ะรออยู่ข้างในละไปไปหาเขากันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ อยู่กับพี่ปานแล้วสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ รู้มาว่าวันเกิดรถเมล์นี่
เมื่อวานนี้
ใช่ไหมคะโหต้อง
วันนี้วันที่หกเมื่อวานวันที่ห้าวันเกิดหนู
โอ้โหต้องบอกว่าขออนุญาตอวยพรน้องเมย์ย้อนหลังแม้แม้จะเป็นแค่วันเดียวนะคะก็อวยพรมาด้วยการส่งใจมาที่ปานวันจะส่งไปที่น้องเมย์ก็ขอให้น้องเมย์นะมีความสุขสงบเย็น
เอ้ ย
แข็งแรง
สา
แค่นี้พอเลยนะคะ
เหมือนได้คำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> ใช้คำนี้ไม่ได้นะเหมือนเป็นพี่สาว
เออ
เป็นพี่สาว
ให้แข็งแรงไว้นะคะแข็งแรงไว้
ขอบคุณมากพี่บายค่ะนี่ทำงานมาแล้วทำไมแบบว่ายังดูสดใสเปล่งปลั่งหรือว่าดื่มน้ำมะนาวเข้าไป
ก็ดูแลตัวเองเลยเออวันนี้ได้น้ำมะนาวด้วยก็สดชื่นมากเลยนะคะ
<laughs> ปกติเวลาอย่างสมมุติถ้าเป็นรถเมล์อย่างเงี้ยถ่ายละครทั้งวันนะ
อืม
พี่ปานเช้าเนี่ยโหหน้าบริงมากเวลาอยู่ในกล้องเพราะว่าแบบเหงื่อเงยยังไม่ออกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะพอตกบ่ายพอเจอความร้อนเจอแดดเข้าไปนะหน้าลู่เลยค่ะพี่
ใช่ใช่ ค่ะ พี่ว่าเป็นทุกคนเป็นทุกคนแต่ว่าเราก็ต้อง
ลู่คือมันโทรมมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
หัดดูแลตัวเองเนาะพี่ก็เพิ่งจะหันมาดูแลตัวเองได้ไม่นานอย่างนี้ดีกว่าสมัยก่อนก็เป็นหน้าอย่างที่รถเมย์บอกแล้วก็แล้วก็ไม่ดูแลไงแต่ตอนเนี้ยไอ้หน้าอย่างนั้นเราก็ยังต้องเป็นเพราะเราต้องทำงานแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือเรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นมันก็ทำให้ไอ้หน้าลู่เนี่ยมันก็กลับสดชื่นขึ้นมาบ้างมันก็เหมือนต้นไม้ได้น้ำนะคะเพราะว่าเมื่อก่อน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สามสี่ ปีที่แล้วพี่ก็ลุยหนักหน้าลู่ไปเยอะ
<laughs> ใช้คำว่าหน้าลู่เนาะจริง
ลู่ไปเยอะ <laughs> เจออย่างนี้แหละก็เนี่ยอยู่กลางแดดอยู่อะไรไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจตัวเองมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้มันใช้หน้ามาทำงานลำบากละมันพังไปเยอะจริงๆตอนนั้นก็คือริ้วรอยทุกอย่างมีหมดเลยหน้าแห้งกร้านเนาะแล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้ามีเยอะมากเนี่ยดูรูปนะคะคุณผู้ชมดูรูปเอา
อืม อื
อันนี้เป็นรูปจริงๆนะเป็นรูปจริงๆที่ถ่ายมาแล้วก็เออก็ต้องเก็บไว้เตือนตัวเองว่าเออถ้าเราไม่ดูแลมันจะกลับไปเป็นเช่นนี้อีกนะคะก็ร่องแก้มตอนนั้นนะคะริ้วรอยหน้าผากเนี่ยจากที่ไม่ได้เคยชัดเจนอะแต่ช่วง
ม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาช่วงนั้นนะก็คือเป็นช่วงที่ชัดเจนที่สุดละเพราะว่า
อืม
เหตุมันก็คือเกิดจากการที่เราไปใช้เขาเยอะแต่ว่าไม่ดูแลเขามันก็ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาแบบนี้แล้วเราก็ไปอยู่ในที่ที่เป็นน้ำบาดาลด้วยอย่างเงี้ยเราก็อยู่หลายปีอะนะคะมันก็เลยเห็นผลอย่างนี้ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราต้องกลับมานั่งหน้าจอบ้างมันอาจจะต้องหันมาช่วยเหลือตัวเองบางอย่าง
อืม ค่ะ
ดูแลตัวเองก็เริ่มหานะว่าโอ้ยในตลาดเขาใช้อะไรกันตลาดครีมไปถึงไหนอะไรเงี้ยจนได้เจออาหมูในรายการรายการหนึ่งที่ไปถ่ายไปถ่ายชนเทปกันเราตกใจนะจริงๆตอนนั้นที่เราเห็นนะเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราเห็นอาหมูมาตั้งแต่เด็กอะ
อืม
แต่ทำไมตอนนี้มันเหมือนแบบเฮ้ยทำไข่ <laughs> เหมือนคนคนหนึ่งที่โดนสตาร์ฟเอาไว้แล้วก็แบบผ่องพรรณมาก
ค่ะ
ก็ได้เจออาหมูแล้วก็เลยเข้าไปสวัสดีมาทำอะไรคะอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ถามอะไรก็แบบก็มองหน้าแล้วก็รู้สึกโหเขาดูแลตัวเองดีจังในใจคิดแค่นั้นนะแต่ว่าอาหมูก็คุยนู่นนี่นั่นแล้วอาหมูก็เลยคุยว่าวันนี้อาก็มาคุยเรื่องทาราจีน่าใช้อยู่เออปานลองดูสิมันดีนะอาใช้อยู่อะไรเงี้ยเออพูดเท่านี้แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราเชื่อเพราะว่าเราเห็นเขาตรงนี้จริงๆอืม
อืม โอ้โห อยากบอกรถเมล์เล่นละครกับอาหมูมาแบบสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยหนูเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ อืม
คือพอมาเจอวันนี้กลายเป็นรู้สึกเหมือนเฮ้ยอาหมูแบบนอกจากสตาฟนะ
อืม
กลายเป็นเหมือนย้อนกลับไปแบบก่อนหน้านั้นอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเห็นอาหมูที่พวกเราเห็น
จริง
ไม่ต้องผ่านทีวีเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไปดังนั้นจริงๆตามภาพจริงๆนะคะพออาหมูแนะนำมันเลยทำให้พี่รู้สึกว่ามันเหมือนเราได้รับการ
ค่ะ
confirm จากคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่มีเขาไม่มีเหตุผลที่จะไม่มาพูดความจริงกับเรากลับมาก็รีบบอกให้น้องบอกว่าเฮ้ยเธอโทรโทรสั่งให้ทีเหอะเขาบอกให้โทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไตรลาจีน่ากระปุกสีแดงๆเนี่ยจะลองใช้ละน้องก็ยังถามด้วยนะว่าพี่จะเอาจริงใช่ไหม <laughs> บอกเอาจริงอยากลองเพราะว่าไม่เคยซื้อของผ่านทีวีโทรสั่งเสร็จแล้วเขาก็ของมาส่งเร็วมากนะในครั้งแรกที่ที่มาถึงมือเนี่ยเราก็แบบดูโหทำไมเขาเรียกตัวเองว่าเซรั่มเนาะเพราะว่า
อืม
มันเข้มข้นมากมันเข้มข้นนะคะแต่เห็นเข้มข้นอย่างนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะในทางกลับกันก็คือซึมง่ายมากๆอันเนี้ยคือสิ่งที่ชอบสองคือกลิ่นกลิ่นที่มีความแบบหอมอ่อนๆมันทำให้เรารู้สึกเราอยากบำรุงหน้าทุกๆวันอยากจะมีวินัยกับตัวเองทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอาละมาวันแรกแล้วลองเลย
ค่ะ
ลองเต็มที่เลยนะแล้วก็จะรอดูว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง ก็ใช้ไปคืนแรกปั๊บใจตอนนั้นไม่ได้หวังว่ามันจะแบบเกิดผลอะไรมากนักเพราะมันแค่เพิ่งคืนแรกแต่ว่าพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาเรารู้สึกได้เหมือนกันนะแค่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เหมือนกันเพราะว่าพอเราจับหน้าตอนเช้าเออเว้ยสงสัยน่าจะเป็นสูตรอะไรของเขาอะสูตรเฉพาะของเขาที่มันทำให้เรารู้สึกว่าบนผิวด้านนอกชั้นนอกเนี่ยมันยังมีอะไร
เหมือนเคลือบอะไรอยู่อะไรอย่างงี้อืม
อุ้มอุ้มอยู่นุ่มๆอยู่คำว่าหน้านุ่มหน้านุ่มที่เราได้ยินคนนั้นคนนี้พูดเราก็เลยเก็ตเลยอ๋อที่เขาพูดว่าหน้านุ่มมันเป็นอย่างนี้ทีนี้พอพี่บันรู้ว่าเออเราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะคุณผู้ชมอันนี้สำคัญนะคะถ้าใช้แล้วไม่แพ้ต้องลองดูก่อนถ้าแพ้ให้โทรกลับไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเพราะแฟร์มาก
อืม
อันเนี้ยพอรู้ตัวว่าไม่แพ้แล้วเนี่ยก็ใช้เต็มที่ตั้งใจใช้ต้องใช้คำนี้เลยก็ตั้งใจตั้งใจตั้งใจใช้ประมาณหมดไปหนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าสิ่งที่เขาโฆษณาไว้เยอะมากตัวนี้ก็คือเรื่องความชุ่มชื้นที่เขาบอกเขาเก่งเรื่องนี้มากอันเนี้ยพี่มันก็ถือว่าเขาไม่พูดเกินไปนะเพราะว่าเราใช้แล้วเราประจักษ์แล้วแล้วก็เราให้เวลาต้องให้เวลาด้วยเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ครีมที่มหัศจรรย์นึกออกไหมคะคือมันต้องอยู่กันบนความจริงจริงๆเราทำลายหน้าเราไปนานมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลาเช่นกันไอ้ใต้ตาร่องแก้มนะคะตีนกาเนี่ยทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็แลดูเบาลงไปด้วยเนาะแต่สิ่งสำคัญที่ชอบที่สุดก็คือชุ่มชื้นเมื่อไหร่ที่ผิวเราชุ่มชื้นอ่ะดินได้น้ำนะโหมันคืนชีวิตขึ้นมาใหม่นะคะวันนี้ก็เลยต้องมาแนะนำจริงๆนะคะอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าทาราจิน่าน่าก็เป็นเป็นสินค้าตัวเดียวด้วยที่พี่ออกมาพูดเพราะว่า
อืม อืม ใช้จริงๆใช่ไหมอืม
ก็เชื่อเออเชื่อเชื่อใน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 เขาจริงๆแล้วใช้มาเนี่ยปีกว่าจะชนสองปีแล้วนะคะแล้วก็เก็บทุกกระปุกที่ใช้ไว้เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์กับตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเออถ้าเราทิ้งทิ้งตัวเองอีกเนี่ยมันจะกลับไปอย่างนั้นอีกนะ
ค่ะ
ก็เลยใช้ตัวนี้ดูแลตัวเองมาโดยตลอดนะคะ
นี่เมื่อกี้คุณผู้ชมค่ะหลายคนแบบพี่ปานพูดไปพูดไปพูดไปบางทีเฟซชิลมันอาจจะแบบสะท้อนสะท้อนนิดนึง
เคลิ้มเคลิ้ม ค่ะ
ไม่เชื่อนี่ใช้คำนี้ไม่เชื่อขอดูเต็มๆให้เห็นกับตานิดนึงอ่ะ
อ่ะให้ดูได้สิให้ดูได้สิ
เพื่อนๆพี่ปานส่วนใหญ่ก็เป็นแบบพี่น้องในวงการนะเป็นแบบเบื้องหลังทีมงานเบื้องหลังที่เคยทำงานด้วยกันมาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
ใช่ ก็นี่แหละค่ะด้วยกันหมดหมดแล้วก็ใช้ตามกันหมดเลยทีเนี้ย
เออเพราะเขาเห็นความเปลี่ยนแปลง
สั่งกันใหญ่เลยใช่เพราะฉะนั้นวันนี้นะพี่ปันมากับโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่าเป็นโปรที่
จัดเต็มไหมจัดเต็มนะจัดเต็มอื
จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มนะคะเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะยังไม่พร้อมเรื่องเงินก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมคะโทรมาตอนนี้นะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ม
ไลน์ แอท ไทรลาจีน่านะคะวันนี้พี่ปันมากับโปรที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งโปรนะคะสองร้อยสายเท่านั้นนะคะกับวันนี้นะคะโปรแบบนี้เลยคุณผู้ชมซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแถมหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแถมอีกหนึ่งกระปุกขนาดพกพานะคะเป็นเซรั่มสามแล้วนะยังไม่หมดเท่านั้นหน้ากากผ้ายังต้องอยู่กับเรานะคะปกติเขาก็ให้เท่านี้แหละนะคะแต่วันนี้อย่างที่บอกค่ะมาทั้งทีนะต้องเอาโปรดีๆมาฝากแน่นอนวันนี้นี่ฟรีไปเลยกระเป๋าใบนี้นะสองใบหกชิ้นนี้นะคะจาก
อืม ค่ะ โอ้
แปดพันเก้าสิบ บาทจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นใช้กันไปเลยนะคะคุณผู้ชมสามเดือนสบายๆนะวันละสามสิบห้าบาทโปรนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเจอแล้วควรจองเพราะว่ากระเป๋าใบนี้นะฟรีไปเลยสองใบซึ่งอันนี้เนี่ยน้องบอกว่าจะหมดแล้วแล้วก็ไม่ผลิตแล้วนะคะแจกหมดสต็อกไปเลยแล้วก็จะไม่กลับมาแล้ว
อืม ขอเพิ่มพี่ปานเมื่อกี้สองร้อย
สองร้อย
หม่าม้าก็ใช้อยู่แต่กระเป๋าแม่ลูกนี้หม่าม้ายังไม่มี
อ้าวงั้นหมามาต้องรีบโทรมาจองน้องเมย์ค่ะ
ต้องรีบโทรต้องเพิ่มให้หม่าม้านิดนึง
เอางี้งั้นเพิ่มมามาได้แค่ห้าสิบสายนะโทรมาตอนนี้นะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่านะคะวันนี้นะคะโปรแบบนี้เลยค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและฟรีไปเลยกระเป๋าแม่ลูกสองใบหกชิ้นจาก แปดพันเก้าสิบ บาทจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะนอกจากนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนาะหลายๆท่านออกมาพูดออกมาการันตีว่าเฮ้ยมันใช้ดีจริงๆแน่นอนอาหมูปานนะคะคุณกิ๊กมยุรินนะคะพี่ปุ้ยพี่นีโน่พี่เจนนิเฟอร์คิมทุกคนนะคะที่มาพูดไทราจีน่าต้องบอกคุณผู้ชมจริงๆว่าเป็นคนที่ใช้จริงถ้าไม่ใช้จริงไทราจีน่าเขาก็ไม่ให้มาพูดเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะต้องบอกว่าแค่กดมาจองก็รับไปเลยนะกระเป๋าฟรีสองใบสวยๆแม่ลูกอันนี้นะจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนเงินมีเมื่อไหร่เรามาทวงสิทธิ์เราโทรมาตอนนี้นะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะคะวันนี้นะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและฟรีไปเลยกระเป๋าแม่ลูกสองใบในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะใช้กันไปเลยนะคะคุณผู้ชมสามเดือนสบายๆนะวันละสามสิบห้าบาทนะคะกับการบำรุงผิวไม่มากจนเกินไปเลยนะคะโทรมาตอนนี้กดจองสิทธิ์ของเราให้ได้นะคะส่งฟรีค่ะรูดบัตรได้นะคะของถึงมือค่อยจ่ายก็ยังได้นะแฟร์มากๆเลยโทรมาเลยตอนนี้ค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
อย่างนี้แหละค่ะเวลาแวะเวียนกันมาจริงๆย่านสุขุมวิทเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีร้านน่านั่ง
น่ารักน่ารัก
เนาะ
แอบซ่อนอยู่เยอะมากมายนะคะถ้าหาเจอ
ใช่ อย่างอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราขับผ่านถนนข้างหน้าบางทีเราก็อาจจะไม่เคยได้สังเกต
ใช่ค่ะ
ว่าเข้ามาในเวิร์กนี้เนี่ยนะคะเขามีร้านแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นร้านเทียนแล้วก็ขยับมาติดกันอย่างอันเนี้ยเป็น Popper Bar ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะชวนมานั่งแบบชิลๆหาเครื่องดื่มประเภทแบบม็อกเทล
อือฮึ ดีมากเลย อืม
ดื่มให้ชื่นใจอะไรกันไปอะนะคะก็มาได้เลยวันหลังมาเจอกันอีกนะแวะเวียนมาเจอกันได้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ารถเมล์จะพาไปแบบว่าจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ไม่ต้องไปไกลถึงจันทบุรีเพราะว่าเราจะยกจันทบุรีมาไว้ที่เอกมัยค่ะพี่
บ้า
เดี๋ยวนี้ในกรุงเทพมีอะไรเก๋ๆมีอะไรดีๆเยอะมากจริงๆนะดังนั้นตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
จริงสิ โอ้โหน่าสนใจมาก
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
บูตี้ฟิกซ์อุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างยืดบูตี้ฟิกซ์ยิ่งเล่นยิ่ง firm
มาอยู่กันต่อค่ะเรียกว่าอย่างที่บอกไปว่าเราจะพามาจันทบุรีแต่เป็นจันทบุรีที่อยู่ในซอยเอกมัยซอยสองนั่นเองนะจ๊ะกับร้านจันเจ้าค่ะที่นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นแบบกึ่งกึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบว่ายกของต่างๆทางฝั่งภาคตะวันออกไม่ว่าจันทบุรีระยองตราดเนี่ยมารวมเอาไว้ที่ร้านนี้เลยนะคะเห็นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นแบบว่าเริ่มก่อตั้งมาได้จากเพื่อนๆสามคนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆหนึ่งในนั้นต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง อยู่จันทบุรีแน่นอนถามดีกว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสี่รัก
ใช่ค่ะ
สี่รักนี่หมายถึงสี่เหมือนสี่คนอย่างนี้แล้วก็รักที่แปลว่ารัก
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างนั้นเลยค่ะ
ว้าว
เป็นเป็นลูกคนที่สี่ค่ะ แล้วก็เป็นลูกคนเล็ก ก็เลยชื่อสี่รัก
เป็นคนจันทบุรีด้วยไหมคะนี่ไงเห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนจันทร์ค่ะ
ที่มาที่ไปคือร้านนี้นี่ก่อตั้งเป็นหุ้นส่วนสามคนด้วยกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็เราเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็เรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกันแล้วก็เที่ยวที่จันทบุรีมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆค่ะก็เลยเหมือนมีความรักความผูกพันกับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ชุมชน
จ้ะ ค่ะ
ของทานรับประทานของกินต่างๆในจังหวัดก็เลยเป็นที่มาของร้านนี้ค่ะ
คอนเซปต์ของที่ร้านจันเจ้านี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คอนเซปต์อย่างที่คุณรถเมย์เห็นนะคะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้อนรับทุกคนด้วยตลาดยกของดีจากตลาดต่างๆในชุมชนมาไม่ว่าจะเป็นขนมชุมชนนะคะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นจากชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ
โอ้โห อ๋อ
หรือเครื่องปรุงก็มีมาจากหลายๆที่อย่างพริกไทยจังหวัดจันทบุรีแล้วก็น้ำปลาจากตราดจังหวัดตราดเป็นต้นค่ะ
อืม อันนี้ขนมเทียน
ขนมเทียนแก้วค่ะของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์แล้วก็มีน้ำมะปี๊ดซึ่งมะปี๊ดเป็นผลไม้ประจำพื้นถิ่นของจันทบุรีนอกจากขนมแล้วเราไปดูอาหารกันนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำวัตถุดิบคือร้านเราอะค่ะขายอาหารแล้วก็อยากจะเล่าเรื่องของวัตถุดิบลงไปในเมนูอาหารด้วย
ค่ะ
อย่างอันแรกคุณรถเมย์เคยชิมเคยเห็นไหมคะ
อันนี้
ใบชะมวง
หมูชมวง
คนจันเนี่ยเป็นเหมือนผักสวนครัว
ค่ะ
เราก็จะปลูกอยู่ตามหลังบ้านนะคะ
พึ่งกันเต็มไปหมด
วัตถุดิบถัดไปอันนี้คือกระวานค่ะที่พลาดไม่ได้เลยของจันทบุรีถ้าไปถึงก็จะเป็นเส้นจันทร์ค่ะอันนี้เราก็จะเอามาผัดเป็นผัดเส้นจันทร์เหมือนผัดไทยส่วนอันนี้คือมะปี๊ดค่ะลักษณะคล้ายๆเหมือนลูกส้มเล็กๆนะคะเราเอามาทำเครื่องดื่มแต่ที่เป็นไฮไลท์ของเราจริงๆเลยเนี่ยเราใช้มะปี๊ดแทนมะนาวในการทำพวกใช่ทำแทนพวกน้ำพริกหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะเราจะใช้มะปี๊ดแทนมะนาวเพราะว่ามันจะมีความหวานความหอมบวกกับความเปรี้ยว
อื ม ค่ะ แล้วก็อีกอันนึง ทำอาหารหมดเลยเหรอคะอ๋อ อา อืม
ปนกันก็เป็นเหมือนเคล็ดลับก้นครัวของชาวจันทร์ใช่ค่ะ
ทาง ค่ะอันนี้มีแบบที่ร้านมีข้าวคลุกพริกเกลือไหมคะอ๋อต้องมีนี้ต้องมีเมนูนี้
มีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะได้ชิมข้าวคลุกพริกเกลือ
นี่ไงแม่มันดีจริงๆก่อนที่จะไปทานอาหารอยากรู้เรื่องของการทำธุรกิจสักนิดหนึ่งค่ะอย่างเวลาต้องทำกับเพื่อนมีหุ้นส่วนกันหลายๆคนอย่างเงี้ยมีบริหารจัดการยังไงบ้างไม่ให้เกิดปัญหา
ก็มีมีสองส่วนนะคะในส่วนแรกคือที่มาของการทำธุรกิจเราว่าถ้าเราจะเริ่มทำธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเราคุยกันตั้งแต่แรกว่าเราอยากไปในทิศทางนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทิศทางที่ชัดเจนนะคะ
อืม ค่ะ
การทำการตลาดหรือการควบคุมคุณภาพของสินค้าก็จะไปในทางเดียวกันอันนี้คือในเรื่องของ direction ของธุรกิจนะคะ
อืม
ส่วนที่สองการทำธุรกิจกับเพื่อน
ค่ะ
ก็อยากจะฝากว่าจริงๆหลายคนก็บอกอุ้ยทำกับเพื่อนจะลำบากไหมจะยากไหมแต่ถ้าเราเริ่มจากการเข้าใจกันว่าแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยข้อจำกัดหรือว่ามีความสามารถในด้านไหนอะค่ะเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วก็ยอมรับกันตั้งแต่แรกเราเข้าใจแล้วเราแบ่งหน้าที่กันตั้งแต่แรกให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามีปัญหา
อืม
ก็คุยกันเปิดใจแล้วก็ปรึกษากันนะคะ
อา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมอาหารให้คุณรถเมย์นะคะ
ได้ เดี๋ยวรถเมย์ไปรอเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่เลยค่ะอาหารอยู่ตรงหน้าเราแล้วเรียกว่าคัดสรรเมนูเด็ดที่เป็นของขึ้นชื่อมาฝากทุกๆคนเลยนะคะดังนั้นถ้ามาสั่งตามเมนูที่เราบอกไปด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็จะมีเส้นจันทร์ผัดปูค่ะ ข้าวคลุกพริกเกลือทะเลรวม หมูชมวง อันนี้เป็นยำสละสุมารี น้ำพริกไข่ปูค่ะ ในส่วนของอาหารเรียบร้อยน้ำอันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะมะปี๊ดบ๊วยดองโซดาอย่างเงี้ยดูสิแล้วก็น้ำมะปี๊ดโซดากับไอศครีมข้างบนก็เป็นไอศครีมมะปี๊ดนะคะอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวจะตามมาเป็นทุเรียนแกงบวชอาหารในนี้บอกเลยว่าสุดยอดทีเดียว เห็นไหมคะทั้งสองที่ที่เราพาไปในวันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจจากอันนั้นเป็นแบบว่าของครอบครัวแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานมาทำกันต่อเปลี่ยนพัฒนาธุรกิจเปลี่ยนพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้มันแบบมีมูลค่ามากขึ้นส่วนอันนี้เอาล่ะฉันเป็นคนจังหวัดจันทบุรีก็เอาของดีของเด็ดต่างๆเนี่ยมาเปิดที่กรุงเทพแล้วก็ต่อยอดมี market ที่แบบขายของช่วยเหลือชุมชนได้อีกด้วยนะคะดังนั้นลองดูทั้งสองที่ในวันนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจเดี๋ยวไปดูสรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างค่ะค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเครื่องดื่มที่ร้าน Popper Bar อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะส่วนเมนูของร้าน CHANCHAO วันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทรวมแล้วก็คือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนั่นเองวันนี้ต้องขอขอบคุณชาญด้วยค่ะรวมไปถึงร้าน CHANCHAO มาร์เก็ตด้วยนะคะคุณผู้ชมดูเราย้อนหลังได้นะจ๊ะใน YouTube ช่อง My Channel Official ค่ะพิมพ์คำว่า One Day Special เรามีร้านดีๆกิจกรรมเด่นๆอะไรที่น่าสนใจเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมเรียกว่าอัปเดตตลอดเลยทีเดียวด้วยนะคะติดตามทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ One Day Special ไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด <laughs> ดอกไม้สีแดงเก้าดอกแปดดอกเก้าดอกเป็นเคล็ด
อ๋อเหรอ จริงปะเนี่ย ต้องทำเป็นเคสเหรอคะ
ใช่กระถางสีเขียวดอกไม้สีแดงตั้งอยู่กลางร้านนะคะ
มันสดชื่นซะเหลือเกินอืม